ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Lost Star และแน่นอนว่าวันนี้ เราอยู่กับสก,กินอูโนนั่นเองนะครับบอกเลยว่าเพิ่งได้มาวันนี้ได้เมื่อวานนี้นั่นเองนะครับสก,กินนี้นีก็ถือว่าใช้ได้เลยนะไม่เลวเลยนะก็ยังคงมีความเป็นตัวตลกอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่แค่มีไพ่ไพ่เป็นไพ่อูโนนั่นเองนะครับถือว่าเป็นสก,กินที่สวยใช้ได้ไม่ไม่ผิดหวัง ก็ไปหาจัดกันได้นะครับที่ความท้าทายอูโนนั่นเองนะครับเ,เสียอัญมณีก็ไม่เยอะนะเออเวลาที่เราเล่นแท้นะเสียอัญมณีไม่เยอะอมผมว่าคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่กับการจัดนั่นเองนะครับมาลุยกันเลยดีกว่ามา อูดาเมจตแม่งมเวอร์มาก away, มนี่ตายไปใกล้เว้ยซาดีนะห oh, มูแม่งปวดระยะไก่ไม่อยากเจอมันเลย <c oughs> uh. ออะไรเนี่ยจะตายเลื่อกับเลื่อกันแล้วแต่โอ้โคตรไกลเลยโจมตียังไกลใช้ครับ ตัวซับว่ะมีซับดีๆหาหายากเลยอย่างนี้มาดีเปิดตอนเลยหูไม่แตกด้วยแม่อย่างนี้ต้องซ้ำศพอย่างนี้ต้องซ้ำศพยิวมายิวมาลูกพี่อ้าวเองทำอะไรแถวนีอ้อุ้ยอุ้ยเกือบละ าที่ยืนก่อนอ้ยไม่มีที่เล่นเลยนี่ไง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 เฮ้ยฮิวก่อนฮิวก่อนอ่าเฮ้ยฮิวสวยอยู่นะนี่ไงเรียบร้อยจัดไปโอ๊ยเธอไม่มีที่เล่นบักฮิวหน่อยเพื่อนฮิวหน่อยฮิวหน่อยมึงฮิวหน่อยดิ Break through the change, go free. Look up the change. You got you knew you? Stick to a lane. Pick up the pieces and go with oh, I'll be the best Oh, all the best,

รู้กูเตรียมมาผิดอันมาแนนี่ยน,นี่ไงนี่ไงเกือบตายอูตายเลยโคตรแรงวะ่ะ The audio is so bad. If it's not that good... High ambitions in the right mind can take you so far It's like you lived a few lifetimes Take off from a break off from the weak minds, they can stay soft You could change lives, you create thoughts Never waste time, you got one shot You got one life, better pop off What to you, like? Make a dream job No nine 5, no mean boss Just mind life and free thoughts เอ้สวยว่าเพื่อนเลิฟมัต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิไปเก็บมากูไปเก็บเองก็ได้ไม่มีวิ่งไวเลยชิบหาย ตายหาดีงี้แม่งของที่ได้ก็ไม่อุปกรณ์เสริมไม่มีประโยชน์หาอะไรเลย

แม่งถูกใจดาเมจชิบหายเลยว่ะดาเมจมันเวอร์จริงๆอุ้นึกว่ามึงจะเอาบึ๊บเรียบร้อยหาย โดนบอลเสริมวิ่งไวอ้าวเจอเลยวะบงบงบงเดี๋ยวโดนออบครับโปโปอ ไม่โดนไม่ถึงไปมันนี่เอา,าอไงดีวะแม่งกูต้องเตือนหาพวก heart, มึงนี่ไอธิบายไปไหนกัหนหมดเนี่ยโโอ้ ทางพื้นทิ้งหมดแล้ว่ะอืมวอร์มให้โดนนะโดนแบบโอ้เออเถางให้หมดนั่อะไะมึงโดนทีนี้มึงโดนทีนี้อืมเก็บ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 อันนึงเก็บอันนึงก่อนมึงโดนทีนี้มึงโดนทีนี้ มึงโดนทีนี้เก็บเๆ็บเก็้นี่ไงโดนดิไม่โดนหรอกดอีกต pues. ีเรียบร้อยโอ้เกมนี้มันบ้ามาวะแม่งถางพื้นที่กูทิ้งหมดเลยแต่ก็ดีเหมือนกันนะยิ่งพื้นที่กว้างยิ่งได้เปรียบด้วย โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ผมว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะถือว่าเป็นสกินที่ใช้ได้เลยนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนั่นเองนะครับผม